เราไปซ้อมรถอะไรนะ
ตอนนี้ที่อู่เขากำลังวุ่นวายเรื่อง ผักบัว รถนะครับ ทดสอบทดสอบ
เรื่อง
ทดสอบ
เอาเรื่อง
ชิปไลท์ชิปไลท์ สมาชิกเรากำลังจะไปเอาต้นไม้นะครับ เอามาปลูกไว้สำหรับงานวันเปิดตัวสายฝุ่นหนองบัวนะครับ วันนี้
อีเหม็นนะไปเยอะๆนะ นี่หมดแล้ว
เน่าแล้ว
ยอมแล้ว